ครับวันนี้ลุงแก่นอุบลครับ ต่อยป้องกันแชมป์ครับต่อยป้องกันแชมป์วันที่ 1ครับ นี่ร่างกายกำลังเข้าที่ครับแก่นอุบล เดินเลยเดินเลยเอาโดนครับเลยโดนไปแล้ว อ้าวร่างกายกำลังมาครับแก่นอุบล ไฟนี้ทีเด็ดครับไฟนี้ จัดไปเลยไฟนี้จัดไปเลยแก่นอุบล เดินเลยดิ ลากมาลากมาเร็วเอ้ย เอ้ยเว้ยเอ้ยเว้ย มา ดีดี ลงมา แพ้แพ้ มานี่มานี่ จับได้นะ เออได้
ไปเลย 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 ไปเลย
พาไปต่อ
ไปเลย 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 ไปเลย
เดิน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 เอาเลยพี่ อัดเลยอัดเลยเบิดเลยเบิดเลย ลากเข้ามาลากเข้ามา นาทีเดียวนาทีเดียวนาทีเดียว เร็ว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  นะครับมีรายการวันที่ 1ครับ ซ้อมมาประมาณ 1 เดือนนะครับนี่ ร่างกายเกินร้อยครับเอ้ เอาดิแก่นอุบลว่าไง เอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเอาเลย เอาตัวไปเข้ามาเร็ว อัดเลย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 แพ้กุงมาแทง เออดีแพ้เอ้มาเร็วเอาดิเอาดิ ไปแล้วอาการออกอาการแล้วเอ้โอ้ย เละใหญ่กว่าเยอะใหญ่กว่าเยอะ เอ้ยเอ้ยเร็วเปิดเปิดเขาเลย เร็วเร็ว20 วิ20 วิเร็ว อัดเลยอัดเลยอี อีโอ้ย อีโอ้ย อีอี อีโอ้ยได้ไปเลย